ขึ้นได้ไหม แวะพักระหว่างทางครับโอ้โหหญ้าสวยมากครับ วิ่งเลยเหรอ แล้วนะก็พอหินมันเยอะ โอ้ระวังล้ม ตรงนี้ทางอันตรายนะครับ ปึ๊บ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  ล้มจริงด้วยครับ ปัดมือหน่อยล้มแล้วปัดมือโอเค เดินขึ้นเขาไหวไหมเนี่ย ไหวเหรอ โอ้โหล้มเต็มๆ โอ้โหล้มเต็มๆโอ้เมื่อกี้ล้มไป ตอนนี้กลับมายิ้มได้แล้วครับ <laughs> โชว์โชว์ระวังหยับเหียนระวังหยับเหียน ดูทางหน่อยดูทางหน่อยพ่อหนุ่ม โอ้โหเล่นทรายครับแวะเล่นทราย ไปแล้วจ็อกกิ้ง ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งมันจะล้มเบรกเบรกเบรก โอ้โห ชอบเล่นชายครับ ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง ทานทานทานพ่ออยู่ทานพ่ออยู่ จะพาเดินลงเขาแล้วก็ขึ้นเขาอันนี้ทางธรรมดา เราเดินได้แล้ว เรา แวะเล่นทรายแล้วเหรอ วันหน้าแมคโครมาเล่นตรงนี้ดีกว่าเนาะ ไป อ้าวให้แวะพักเหนื่อยเล่นทราย1 นาที ระวังกลิ้งตกเขาเด้อ ไป <laughs> เปล่าพ่อเปล่านะ เฮ้ยเก็บดอกไม้เหรอฝากแม่เลย
เนี่ย
เอาไปฝากแม่ป่ะ ไม่เอาไม่ช่วยหรอก เฉยอยู่หน้า ไป เดินต่อ เดี๋ยวจะพาเดินลงเขานู่นเดินลงไปนนตรงน้ำ ไปไปไป อย่าไปอย่าไป ระวังล้มนะ ขามาก็ล้มแถวนี้แหละ <laughs> ไปนน กลับไปเปล่า เมื่อวานก็ไปไม่ รอพ่อก่อน มันจะล้ม มันจะล้ม รอพ่อก่อน ค่อยๆ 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 ล้มหัวแตกนะ บอกเรื่อยจังคนอ่ะ มันจะล้ม มันจะล้ม อุ้ย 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 ช้าๆ พักเหนื่อยก่อนก็ได้นะ พักนะ หินนะ นั่งตรงหินนะ แวะพักระหว่างทางครับ โอ้โห หญ้าสวยมากครับ <laughs> หนทางยังอีกยาวไกล ไปต่อไหม เด็ดดอกไม้เล่นเหรอ ไป ลุยกันต่อ พักเหนื่อยเสร็จแล้ว เดินลงเขา ไป จับพ่อไว้ เดินลงเองไม่ไหวหรอก ทางมันชันเกิน อึ๊บ อึ๊บ เปายังไม่มีเบรก ยังไม่ได้ติดเบรกเลย โอ้โห นี่ครับ adventure สุดๆครับ นักเดินป่า เก็บดอกไม้ไปเรื่อย <laughs> ระวังตก ระวังตก ขึ้นได้ไหม เย้ เปาขึ้นได้ ระวังหิน ระวังหิน ใกล้จะถึงแล้วครับ ไปกินน้ำกันปะ